ก็ ขอบคุณรายการไฟท์คลับครับที่ทำให้คนทั่วไปมาเล่นกีฬานี้กัน
โอเคครับวันนี้เมียคุณภูมิใจมาก
ครับมีธุระครับห้าพันครับเพื่อห้าพันครับยอดดอยสายครับแล้วตัดลำตัวครับผู้ใหญ่ประคับครับจากเล็กซังครับนี่ครับ
อุ้ย แหมโอ้ยโอ้ยยอดดอย
ครับโอ้โหเอาประคับครับโอ้โห
ยอดดอยมาแล้ว
โอ้โห แรกเอายังไงยอดดอย
เบนซังเมียสั่งลุย
เมียสั่งลุยด้วยครับเดี๋ยวดูครับ
เจ้าของพิกัดหกสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุสามสิบสี่ปีพนักงานบริษัทจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ยอดดอย พิกัดน้ำหนักห้าสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอายุยี่สิบห้าปีเป็นข้าราชการนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่เปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
ครับเบ๊นซังเมียสั่งลุยอายุสามสิบสี่ปีครับ
อันนี้เมียสั่งมาเอง
สั่งมาสั่งมาครับ
โอเคครับอาชีพครับ
เป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งครับ
โอเคครับมีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ก็สามสิบสี่ยังแจ๋วนะครับ
อ้าวมันต้องขิงกันแบบนี้
โอเคครับผมขวามือครับชื่อฮะ ชื่อยอดดอยครับ อาชีพครับ ข้าราชการครับ มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ เต็มที่ครับ โอเคครับ เจอกันครับ โอเคครับผม และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งแสดงวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหาครับ โอเคครับใส่ปัญญา แต่นั้นเรียบร้อยนะครับ
เอาละครับนาทีระทึกใจกำลังจะเริ่มเป็นสั่งเมียสั่งลุย
ชกกันได้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกฎกติกาใดทั้งสิ้นและปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด
ใครสั่งไม่ลุยครับเมียสั่งต้องลุยครับ
เข้ามุม
ลองมาดูครับเบ๊นซังนี่เห็นหน้าขาวๆตีๆนะฮะแต่ผมบอกเลย
อย่าไปตัดสินคนที่หน้าตาครับเดี๋ยวดูความเหี้ยมหาญของเขาครับ
อ่า อ่าแต่ยอดดอยครับอย่าลืมนะครับมีจากเพื่อนๆนะครับขวัญถุงนะครับ ห้าพัน บาทนะ
เอาละครับโอ้ยเร่งเลยครับ ไม่รอครับโอ้โหเหมือนรีบครับมีธุระครับห้าพันครับเพื่อห้าพันครับยอดดอยครับเดินอัดเลยครับโอ้โหดูครับ ดูครับคู่นี้เดี๋ยวมีสงองแน่ครับถ้าแรกอย่างนี้ครับโอ้โหดูครับ
แหมคุณยอดดอย
เป็นสั่งไม่ธรรมดาครับ
คุณยอดดอยที่ใส่เสื้อเหมือนไอ้เนี่ยศึกชิงเจ้ายุทธภพของดราก้อนบอล
คือชิงเจ้าดราก้อนบอล
อ๋อ
ระหว่างที่ชกมวยไปด้วยก็หาดราก้อนบอลไปด้วยครับมา มาพบเดียวกับเอเลี่ยนเขียวตัวเมื่อกี้ครับ เอาละครับ
เรื่องความหนักนี่อาจจะมองไปที่ยอดดอยนะกล้ามเนื้อเป็นมัดๆนะ
เบสิกได้หมดครับดูครับหมุนเปิดเกมครับงัดลัดรัดเอาไว้ครับดูครับ
หยุด หยุด
แหมเดินแรกดีเหลือเกินครับชวนทะเลาะเลยครับ
ไม่ไถไม่ไถหน้านะครับไม่เอานะครับ
เริ่มครับเอาต่อครับ แล้วทุบด้วยขวาครับโอ้โหดูครับ สายคำแล้วตัดลำตัวครับโอ้ยอัปคัตครับจากเบนซังครับนี่ครับ
อุ้ย แหมอุ้ยอุ้ยยอดดอย
นานๆออกทีครับหมัดคุณภาพครับอื้อหือดูครับเบนซัง
เมียสั่งลุยเมียสั่งลุย
คิดถึงเมียไว้เยอะๆครับโอ้โหเมียสั่งมาแล้วครับ
เมียบอกไม่ให้ตังค์แต่สั่งลุยอย่างเดียวครับเป็นสั่ง
โอ้โหดูครับ เพราะเมียครับครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเมียคนเดียวครับดูครับเบนซังเอายังไงครับ กลับไปเมียจะด่าหรือเปล่าต้องทำยังไงครับเมียสั่งก็ต้องลุยครับโอ้โหดูครับ ล็อกคอครับล็อกคอครับ ยอดดอยเอาไงต่อครับห้าพันรออยู่ครับจากเพื่อนและชาวคณะครับ กระแทกยับซ้ายครับ
อุ้ย
เป็นสั่งกาดกาดแน่นๆครับดูครับแล้วทิ่มด้วยขวาครับอัปคัตอัปคัตตัดลำตัวครับโอ้โห
อุ้ย อุ้ย แม่
ดูแล้วครับกาดกาดยังดีอยู่ครับ
อุ้ย แม่แต่เรื่องความนิ่งก็ต้องให้คุณเบนซ์สั่งครับนิ่งครับเดินข่มหนึ่งสอง
เป็นสั่งครับนิ่งเหลือเกินครับนี่ครับโอ้โห พนักงานบริษัทครับโอ้โห บริษัทรับกระทืบคนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับออกอาวุธอย่างนี้ครับดุดันเหลือเกินครับดูครับเดินแล้วครับ ตั้งหลักได้แล้วครับ โอกาสเดินต้องเดินครับเมียสั่งเดินต้องเดินครับเอาละครับเป็นสั่งเดินติดๆครับ ดูครับหาจังหวะตัดลำตัวขวาไม่โดนครับ จิ้มขวาครับอัปคัต
โอ
ขวาวุดไปครับโอ้โห
้ย แม่กาวหัวหลุดแล้วพี่เอิญ
โอ้โหใจคอครับโอ้ย
อุ้ยมาแล้วยอดดอยมาแล้ว
ชุดนี้โดนเหมือนกันครับโอ้โหอัปคัตครับโอ้โหทุบ
ยอดดอยมาแล้ว
ยอดดอยครับโอ้โหขวาตรงครับไม่พอมีมีครับก้มเตี้ยครับแลกกันนิดหน่อยครับ
แม่ตรงกลางครับ
นี่โอ้โห แรกเอายังไงครับยอดดอยเอาแล้วยังไงครับโอ้โหเบนซังจังหวะติดตามครับ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
จังหวะเมื่อกี้ครับ ใครชนะ
มาแล้วครับ เบนซังยังไงได้กินข้าวเลือดมีอาการให้เห็นเบนซังเดิน
ใคร เบนซังนะครับเดินครับเมื่อกี้เห็นแล้วครับโอ้โหโดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับโอ้ยหมัดนี้ครับเอียงเลยครับ
โอ้ ย โอ้ย
ยังไงครับ
โอ้ย
จิ้มขวาครับโอ้โหเบนซังครับ
แหมขวาเขานี่แม่นจริงๆครับเบนซัง
แม่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ
แหมต้องบอกว่า
มีอาการปอแป้งนวลเย็นเหมือนกันโดนชุดนี้ไปแล้วครับยังไงครับหันเรียนขวาง
โอ้ เรื่องหมัดมวยนี่เผลอไม่ได้กระพริบตาไม่ได้ครับผมเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันครับยอดดอย
ดูครับ โอ้โหโอ้โหดูอัปคัตหลวมครับ
โอ้โห คุณเบนซังนี่หลบได้สวยปากมาอีกแล้ว
แกว่งแกว่งครับ ดูครับ ยี่สิบวิครับโอ้โหดูครับโอ้มาเหมือนกันครับยอดดอย
ยี่สิบปีสุดท้ายครับผม มาแล้วยี่สิบปีแล้ว
ความสองไปหาหมัดนี้ครับโอ้โห
ยังไง ยังไง ปิดเกมยังไง
เอียง
ปิดเกมยังไง
ขวา ยังไงครับ
ปิดเกมยังไง
ไปไป
ปิดยังไง
ยังไงครับ ยอดดอยเอายังอยู่หรือจะไปครับดูครับงอนเย็นเหลือเกินโอ้ย
อีกสิบวิสุดท้ายครับสิบวิสุดท้ายแล้วเอ้า
ครับ เบนซังต้องลุยครับเมียสั่งมาครับ
ช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้ายยังไง
ยังไงครับ
ยังไง ยังไง
โอ้ยโอ้ยดูครับ แม่เดือดครับคู่นี้ครับโอ้โห
โอ้โหแล้วหมดกันแล้วฮะ
นี่ครับ
หมดเวลาฮะ
หมดเวลาครับโอ้โหสุดครับมวยคู่นี้ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกวันนี้ถามดราก้อนบอลก่อนเลยดีกว่าเป็นไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
มามามาใหม่ไหม
ครับ
โอเคครับผมเต็มที่แล้วนะซ้ายมือเป็นไงบ้างครับเมียสั่งมา
เหนื่อย ก็ ขอบคุณรายการไฟท์คลับครับที่ทำให้คนทั่วไปมาเล่นกีฬานี้กัน
โอเคครับวันนี้เมียคุณภูมิใจมากสุดยอดครับ
ก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club พวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยืนแค่ตาสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตาสัตว์จะหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนักอ่ะมึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club